และบุญแล้วแหละนะสมัยก่อนเนี่ยเป็นนักวิชาการเขียนอย่างเดียวต่อไปนี้ก็มีปัญหาคนที่ไม่ได้ฝึกปฏิบัติ จะกลัวมากตอนนี้นะมีติดต่อมาเต็มเลย คือสอบได้แต่ไม่ได้เคยนวดเลย นะฮะแต่บางคนนวดเก่งแต่เขียนไม่เป็น งั้นต่อไปนี้ไม่ได้แล้วก็คือต้องทั้งสองอย่าง นะฮะงั้นข้อสอบก็จะออกในรูปของ การเขียนอัตนัยก็ไม่แน่ใจว่าจะออกมา5ข้อเหมือนเดิมหรือเปล่าคิดว่าน่าจะออก5ข้อเหมือนเดิม เขาให้เวลา3ชั่วโมงเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วเอาคะแนนก็คงจะครึ่งๆมาแชร์กันเมื่อปีก่อนๆสอบแต่อัตนัยเขียนก็ผ่านแต่ปีนี้ เจอสอบภาคปฏิบัติจริงด้วย งั้นการเตรียมสอบภาคปฏิบัติจริงเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราจำอาการได้อย่างเดียว สิ่งที่เราต้องเตรียมคือสภาพจิตใจ การเตรียมความพร้อมที่เราจะไปเจอ บุคคลมากมายทำให้เราประหม่าอันที่หนึ่ง หลายคนที่อาจารย์ไปสอบวัดระดับฝีมือแรงงานมาจำได้นะแต่ว่าถึงจริงลืมหมด ตกหมด
ตกใจ
เพราะว่ากลัวตกใจตื่นเต้นนี่แล้ว
อ้าวสอบเรียนสอบอะไร
นะ บางคนแบบ
ประจำเดือน
พออาจารย์ถามแล้วสั่นหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะสิ่งที่อาจารย์เน้นก็คือเรื่องการเตรียมความพร้อมทั้งหมด ไม่ว่าจะการแต่งกายถูกไหมการแต่งกายสำคัญนะแต่งให้เรียบร้อยนะเก็บผมเก็บเรียบร้อยแหวนเป็นไง เล็บมือต่างๆต้องสะอาดทั้งหมด
ไม่มี
นะอันนี้สำคัญทั้งหมดเลย นะครับเพราะว่าเหมือนกับการวัดระดับฝีมือแรงงานนั่นแหละ ต้องเตรียมความพร้อมทั้งหมด และที่สำคัญก็คือ ขณะที่เราเข้าไปเนี่ยก็ต้องมีความนอบน้อมนะฮะเขาคงต้องให้เราจับฉลาก นะจับฉลากขึ้นมาว่าเราจะได้โรคอะไร ถูกไหมนี่พอเราได้โรคอะไรเนี่ยเราเลือกส่วนใหญ่เราตอนนี้เราเลือกเชลยศักดิ์กันหมดถูกไหม เชลยศักดิ์เนี่ยโอเคเราก็ต้องใช้รูปแบบของหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยเป็น reference นะครับเป็นอ้างอิงเป็นหนังสืออ้างอิง นะครับ เพราะฉะนั้นจุด พวกเราต้องเตรียมไปท่องมา12อาการกลุ่มโรคขั้นตอนที่1อะไรบ้าง นะฮะการนวด วันนี้เราก็จะต้องมาฝึกในท่าพื้นฐานกันแนวเส้นพื้นฐานเรียกเส้นพื้นฐานให้ถูกด้วยเวลาไปเขียนก็ควรเขียนบอกว่าอ้างอิงถึงเส้นพื้นฐานขาด้านนอกเส้น1 2 3ขาด้านใน1 2อะไรก็ว่าไปนะต้องอ้างอิงให้ถูก นะไปเขียนมั่วไม่ได้และถ้าเราไปสอบอัตนัยเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ให้เขียนรูปประกอบถ้าเขามีรูปให้ก็ยิ่งดี น่าจะมีรูปให้เรา เราต้องพล็อตจุดนะแนวการนวดของเราซ้ำกี่ครั้งเขียนไปในรูปด้วย นอกจากบรรยายในเป็นขั้นตอน1 2 3แล้ว นะถ้าเราไม่เขียนนี้มันหรือไปเขียนเป็นน้ำท่วมทุ่งไม่ใช่ นะเป็นร้อยร้อยแก้วร้อยกองไม่ใช่ต้องเขียนแบ่งเป็นข้อข้อข้อให้เขาอ่านง่าย นะครับเริ่มตั้งแต่การวินิจฉัยโรคอันนี้เราพูดถึงในแง่อัตนัยก่อนนะ เวลาที่เราไปตอบเนี่ยวินิจฉัยโรคว่าอาการส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ในนี้จะพูดถึงอาการของโรคคือเช่นปวดหลังปวดประจำเดือนเนี่ย กับคำว่าโรคเนี่ยบางทีมันมีความแตกต่างกัน นะถ้าตามปกติเราควรจะวินิจฉัยว่าโรคนั้นเป็นโรคอะไรจากโปงแห้งจากโปงน้ำ ลำบองอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ ถ้ายึดเล่มนี้เขาไม่ได้พูดถึงโรคเขาพูดถึงอาการเลย นะเป็นอาการก็เขาก็คงเป็นการอนุโลมให้ใช้คำว่าอาการเป็นโรคไป วินิจฉัยไปว่าเป็นอาการนี้ แล้วก็ สิ่งต่างๆนี้อาจารย์จะถ้าคนเรียนออนไลน์หรือคนนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะสรุปมาให้ นะครับ ว่าขั้นตอนการนอกจากเราวินิจฉัยแล้วเราก็ต้องบอกถึงขั้นตอนการรักษาของเรา นะขั้นตอนการรักษาเราจะทำอะไรบ้าง คือสิ่งที่เราจะรักษาเขาทั้งหมดไม่ใช่บอกว่า1 2 3เรารักษาเขาเลยเราจะต้องบอกว่า1เราต้องการนวดเขา ขั้นตอนที่1นวด2ให้ท่าบริหารร่างกายหรือคำแนะนำอะไรก็ว่าไป ตรงนี้เราจะต้องแบ่งเป็นข้อแล้วเรามาแตกข้อย่อยอีกครั้งหนึ่งเช่นการรักษาด้วยการนวดเชลยศักดิ์ขั้นตอนที่1เขียนเป็น1ว่าเราจะนวดอะไร นวดกี่ครั้งกี่รอบน้ำหนักขนาดไหนต้องบอกด้วย ไม่ใช่นวดขาด้านนอกจบ มีคะแนนไหมไม่มีถึงทั้งที่รู้อ่ะถูกอ่ะในนั้นก็เขียนในหนังสือนี่ก็เขียนนะ แต่ในนี้ก็ยังละเอียดบอกว่ากี่รอบ ถูกไหมกดจุดนั้นนานเท่าไหร่ กี่วินาทีใช่ไหมกี่ครั้งเขาก็บอกนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเรามองแล้วเนี่ยต้องเอาตรงนี้ไปใช้ทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่เราจะลืมไงเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกเขียนด้วย ต้องฝึกเขียน นะครับและในทางปฏิบัติวันที่เราเดี๋ยวอาจารย์ สัก2อาทิตย์นี้เราจะรีวิวอาทิตย์เนี้ย เราจะรีวิวเส้นพื้นฐานก่อน นะอาทิตย์หน้า เส้นการแก้อาการ อีก2อาทิตย์สุดท้ายเราจะสอบจริงกัน นะพวกเราต้องสอบจริงกันนะอาจารย์จะได้คอมเมนต์ถูกว่าแต่ละคนเนี่ย เขียนหรือสอบ มีข้อบกพร่องอะไร นะเราก็จะได้เตรียมว่าตรงนี้นะอย่าลืมนะต้องแก้ไขตรงนี้นะ ขั้นตอนที่1ที่2ที่3ส่วนการภาคปฏิบัตินะการเตรียมตัวการแต่งตัวเนื้อตัวเสร็จแล้วเราเข้าไปนะก็ต้องทำจิตใจสบายๆ นะครับทุกคนมีครูมีปู่นะมีศิษย์มีครูทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวใคร ที่สำคัญอย่ากลัวเขานะถ้ากลัวเขา นะไปถึงก้าวขาสั่นหมดแล้ว
ก็มาสั่น
ก็มาหมดแล้วอย่าไปกลัวเขานะอย่าเขาก็ไม่ได้รู้ดีกว่าเรานะคิดว่าเราทำสิ่งที่เรารู้ นะแล้วคาดว่าของเขาเนี่ยเขาคงจะต้องมีการอบรมพวกอนุกรรมการ ว่าแนวทางการให้คะแนนเป็นอย่างไร มันจะต้องมีรูปแบบการให้คะแนนที่ชัดเจนไม่ใช่เอาตามใจกรรมการคนนู้นคนนี้ โดนฟ้องตายเลย นะก็เหมือนเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีตารางการให้คะแนน นะดูตั้งแต่การแต่งตัวเขามีพล็อตเลยผ่านไหมกี่คะแนนดูมือดูไม้ กี่คะแนนเขาต้องให้หมด นะฮะ แล้วพอถึงขั้นตอนการนวด ขั้นตอนการนวดเขาจะดูอะไรบ้าง นะฮะตั้งแต่การเริ่มแรกมาเนี่ยเมื่อเราจับฉลากได้ นะเขาอาจจะถามเราว่า เราจะนวดอะไรนวดอย่างไรเราอาจจะต้องสรุปให้เขาฟัง ว่า ปวดหลังเราจะนวดอันนี้อันนี้เส้นอัน1 2 3อะไรก็ว่าไปเขาลองปฏิบัติให้ดูสินะมาถึงลองปฏิบัติให้ดูปั๊บถึงเราก็จับนวดเลยเหรอ ส่วนใหญ่ก็นึกว่าเขาบอกปฏิบัติให้ดูสิ
ก็ใส่เลย
ใส่เลยไม่ได้เลยค่ะทุกคนจะลืมว่าสิ่งที่เราผ่านเราต้องซักประวัติคนไข้ก่อน ถูกไหมแนะนำตัวแนะนำชื่อถูกไหม ดิฉันชื่ออะไร ต้องแนะนำตัวด้วย นะครับกล่าวสวัสดีแนะนำตัวกัน มาจากที่ไหนต้องทำไหม
ทำค่ะ
นะถูกไหมต้องแนะนำตัว สองก็ต้องซักประวัติแหละ เป็นอะไรมาคะ สมมุติว่าคนนี้เขาอาจจะให้ buddy เราไป แต่เราไม่รู้ว่าใครหรอกมันเป็นเลขใกล้กันเขาคงจะจับ buddy แหละ งั้นเราก็ต้องซักประวัติสมมุติว่าคนนี้มีสมมุติว่าเขาสมมุติว่าจับฉลากได้การปวดหลัง นะปวดหลังส่วนล่างเนี่ย เราต้องซักประวัติอะไร เราต้องการซักประวัติคร่าวๆว่าปวดที่สำคัญก็คืออาการสำคัญ ถูกไหม อาการสำคัญ ปวดหลังปวดส่วนไหนคะเป็นมานานเท่าไหร่ อาการสำคัญต้องมีอาการที่สำคัญแล้วก็ ระยะเวลา สำคัญนะ ระยะเวลาเป็นตัวบ่งบอกอะไรเป็นตัวบ่งบอกถึงสภาวะโรค เช่นเพิ่งเป็นมาเมื่อกี้เนี่ย เพิ่งหกล้มมาเนี่ย ปวดหลังเลยยอกหลังขึ้นมาเลยหลังแข็งมาเลยกลับเป็นเมื่อเป็นโอ้เป็นมาหายนวดมาเป็นสิบสิบครั้งแล้ว รักษามาแล้วเหมือนกันไหมการรักษาก็แตกต่างกัน เนี่ยอันนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกให้ได้เพราะฉะนั้นต้องมีเวลาเพื่อจะตัดสินใจว่าโรคนี้มันอยู่ระยะไหนเราจะต้องให้น้ำหนักการรักษาจำนวนครั้งอย่างไรเป็นเรื่องสำคัญอาการสำคัญ พอมีอาการสำคัญแล้วต่อด้วยอะไร เข้าใจ พอซักประวัติอาการสำคัญว่าปวดหลังเป็นมา3วันสมมติ
เราก็ต้อง รักษาเลยเหรอคะ
No
No
ตรวจชีพจร
ยัง
ยัง
อาการประวัติยังไม่หมด
อ๋อ
อาการสำคัญเสร็จต้องตามด้วยประวัติปัจจุบัน ก็คือขยายความ
ว่า
อาการสำคัญ เช่นปวดหลังมา3วันไปทำอะไรมาคะ วันนั้นบอกโอ้เพิ่งลงรถ
หา หาเหตุเลยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะต้องถามเขาด้วย นะ ถามเขาด้วยว่าไปทำอะไรมา
หาต้นเหตุ หาต้นเหตุ
ถูกต้องไปทำอะไรมาปวดเป็นยังไงคะปวดมากปวดน้อยปวดมากเวลาไหน นะบางคนบอกเวลานอนเวลายืนเวลาเดินอะไรก็ว่าไปเราต้องถามเขาขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ